อยู่ที่ไหนครับเนี่ย ถึงแล้วมหาลัยเยล University นะครับ อยู่ที่เมือง ฮาร์ตฟอร์ดในรัฐ Connecticut นะครับ โอเค ก็เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยไอวี่ลีก ของอเมริกา มาถึงแล้วเย้
แล้วเราตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เนี่ย ทั้งหมด นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปเดินชมมหาลัยกันนะครับ พร้อมไหม
พร้อมครับ
จิมตอนนี้เราอยู่ไหนอะครับ
อยู่ James Hook and Co ค่ะ
อือฮึแล้วเขาขายอะไรอะครับ
เรามาทาน lobster กันนะคะ
อืม lobster roll ใช่ไหมครับ
lobster roll
lobster เป็นตัวตัว
สดๆเลยค่ะร้าน
lobster สดๆโอเคเห็นบอกร้านนี้ดังมากใช่ไหมครับ แล้วพี่จิมหาเจอได้ไงครับเนี่ย
หาใน Google
<laughs> นะคะโอเคเดี๋ยวเราลองทานกันดูนะครับ มาแล้วครับ lobster ทั้งตัวเลยนะครับ ครับก็อันนี้ก็เป็น lobster roll นี่ครับพร้อมทานไหมครับ พร้อมแล้วลุยเลย
Wow. Wow.
อ้าวอยู่ไหนแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่บ้านของจอห์นเอฟเคนเนดี
เป็น
บ้านเกิดคนที่35
ประธานาธิบดีคนที่35นะครับ ของอเมริกานะครับแล้วก็นี่เป็นบ้านเกิดของเขา
อเมริกา
นะครับเราอยู่ที่บอสตัน ใช่ไหมครับแล้วก็เขตตรงนี้เรียกว่า เขตบรุกไลน์ ครับผม
บ้าน
ได้ถือโอกาสแวะมาเยี่ยมชม มาพร้อมกับสายฝนนะครับ อยู่ไหนครับ
Johnson and Wales University นะคะ
แล้วทำไมเราต้องมาที่นี่ครับ
เคยเรียนที่นี่นะคะ Hospitality Management นะคะ
ล่ะครับแล้วเราอยู่ตรงไหนมหาลัยนี้อยู่ที่ไหนครับ
ที่ Providence Rhode Island ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าเพิ่งจบใช่ไหมครับ
30 ปีแล้วค่ะ
ผ่านมา30 ปีแล้วนะครับกับมหาวิทยาลัยนี้เดี๋
ใจที่ได้ไปเรียนอีกรอบนึงค่ะ
ยวพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับ ห้องก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่มา4 ปีของแพน ก็แอบคิดถึงเหมือนกัน ก็จบแล้วห้องก็เรียบร้อย
น้องก็เรียนจบแล้วนะครับ
ก็ไม่มีอะไรแล้ว นะขอบคุณห้อง วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ที่เราพักกันที่นี่ จบแล้วนะครับ ก็
ต้องขอบคุณ
บ๊ายบาย